เรื่อง ตามรอยพ่อ โดยองค์กรเบญจภาคี หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบสิ้นลง โลกต้องเผชิญหน้ากับสงครามลัทธิอุดมการณ์โดยไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ซึ่งผู้นำของเราในสมัยนั้นได้ตัดสินใจกำหนดนโยบายของประเทศ ที่ยึดและนำแนวคิดของโลกตะวันตกมาเป็นตัวตั้งในการพัฒนา ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดูเหมือนจะพบกับความสำเร็จแต่ความเจริญกลับกระจุกตัวอยู่เฉพาะพื้นที่และกลุ่มคนอันจำกัด โดยมีนักวิเคราะห์สังคมหลายสำนักวิพากษ์ว่า บนเส้นทางแห่งการพัฒนา ได้ทิ้งร่องรอยของการทำร้ายผู้คน เบียดเบียนชุมชนทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนนำมาซึ่งวิกฤตและหายนะของประเทศชาติอย่างทั่วด้าน ความยากจนนับวันยิ่งข้นแค้น การขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานแห่งการดำรงชีวิต ขาดโอกาสเข้าถึงการศึกษา เกิดปัญหาสุขภาวะในชุมชน ศีลธรรมเสื่อมโทรม สัมมาอาชีพไม่ได้รับการสนับสนุน ซ้ำร้ายกว่านั้นแผ่นดินผืนน้ำ อากาศ เต็มไปด้วยสารพิษ ป่าเขาถูกทำลายและถูกรุกรานด้วยพืชต่างถิ่น นำมาซึ่งปัญหาวิกฤตโลกร้อน ที่ย้อนกลับมาทำลายมวลมนุษย์ จากการพัฒนาที่ติดกับดักของโลกกระแสหลักมาอย่างยาวนาน
แต่ก่อนนี่มันร้อนมันร้อนแป๊บเดียว ฝนมาประมาณมีนานี่เขามาแล้วกุมภามีนาเขามีมาแล้วแล้วก็ตกเยอะ ตกเยอะ หญ้าขึ้นต้นไม้เขียว ฝนมันลงใหญ่ ต้นไม้มันจะเขียวหมดแล้ว ไม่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 เป็นสีแห้งๆเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวเนี่ยมันมีนาจะมีลงหรือเปล่า ป่ามันหมด
จังหวัดสระแก้ว อยู่ติดกับชายแดนภาคตะวันออก เป็นจังหวัดที่มีการรุกรานและทำลายป่าต้นน้ำอย่างต่อเนื่อง เกษตรกรมีปัญหาหนี้สิน และติดกลุ่มจังหวัดยากจนระดับประเทศ ที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งทุกหมู่บ้าน มีการปลูกพืชต่างถิ่นหรือต้นยูคาลิปตัสจำนวนนับล้านไร่หรือมากที่สุดของประเทศ ซ้ำร้าย เกษตรกรยังมีการพึ่งพาปุ๋ยเคมีและยาฆ่าหญ้าอย่างกว้างขวาง แล้ววันหนึ่งได้เกิดปรากฏการณ์ความร่วมมือของคณะทำงานจากภาคีห้าภาคส่วน แม้จะมีเป้าหมายเดียวกันในการทำงานเพื่อประเทศชาติ แต่ก็ยังเป็นการทำงานอย่างแยกส่วน ได้เกิดการประสานความร่วมมือในรูปขององค์กรเบญจภาคี เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ หอประชุมปางสีดา ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมกับการบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ ว่าโดยโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพลังงานทดแทนและป่าต้นน้ำ จังหวัดสระแก้ว ภายใต้เจตนารมณ์ เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และจัดความรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในระดับครอบครัวและชุมชน เพื่อจัดตั้งและพัฒนาเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน โดยความร่วมมือขององค์กรเบญจภาคี กำหนดให้เป็นนโยบายสาธารณะของจังหวัดสระแก้ว ต่อการฟื้นฟูอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า ด้วยการส่งเสริมการปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ประการสุดท้าย ลดพื้นที่การปลูกพืชเศรษฐกิจต่างถิ่น และสนับสนุนการปลูกพืชพลังงานทดแทน ลดการนำเข้าพลังงานจากน้ำมันต่างชาติ
ป่าสามอย่างอธิบายอย่างง่ายๆก็หมายความว่า อย่างที่หนึ่งก็เอาไว้ทำซุงเอาไว้ทำที่อยู่อาศัย ไว้ทำต้นเสา ทำพื้นทำฝาทำโครง นี่คือ มันจะมีพออยู่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยไม้ใช้ไม้กิน นะไม้กินก็ กินเป็นขนมกินเป็นเครื่องดื่มกินเป็นอาหารกินเป็นยา อย่างที่สามเนี่ยเอาไว้ใช้ ก็เอาไว้ใช้ทำฟืนทำถ่านทำพลังงาน ทำเครื่องใช้ไม้สอยทำทำตั้งแต่ในตัวเรา ทำยาสระผมทำ สบู่ทำยาสีฟัน ถัดออกมาก็ทำถัดออกมาก็เสื้อผ้าทำสบู่ทำไอ้ทำยา ซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถัดไปก็ใช้กับบ้านเรือนกับครัวกับส้วมอย่างเงี้ย ใช้กับการเกษตรก็ทำปุ๋ยทำยาฆ่าเชื้อราทำฮอร์โมนทำยาไล่แมลงพวกนี้
ทั้งนี้ องค์กรเบญจภาคีประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นผู้นำภาคีภาคราชการ สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงและศูนย์พัฒนาข้อมูลและสื่อทางเลือกจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้นำภาคีภาคประชาสังคมและสื่อ ภาคีภาคประชาชน ถือเป็นภาคีเป้าหมายของยุทธศาสตร์ ว่าจะประสบชัยชนะหรือพ่ายแพ้ต่อความร่วมมือครั้งนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและสถาบันการศึกษาระดับท้องถิ่นดังเช่นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดสระแก้วเป็นผู้นำภาคีภาควิชาการ ดังที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวว่า มหาวิทยาลัย ได้มีการลงพื้นที่มาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา และจากความร่วมมือกับองค์กรเบญจภาคีจังหวัดสระแก้ว ทำให้มสว จะสามารถสร้างมหาวิทยาลัยต้นแบบให้จังหวัดอื่นๆหรือท้องถิ่นอื่นได้เห็นว่า ต้นแบบนี้ดีงามสามารถเอาเป็นต้นแบบได้ เมื่อลูกหลานของชุมชนมาเรียนแล้วเขาก็จะเกิดความรักชุมชน รักเกษตรอินทรีย์รักป่า รักน้ำรักต้นไม้ แต่หลักสูตรนี้จะสำเร็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของหลักสูตรและกระบวนการสอนที่ถือว่าเป็นหัวใจ ภาคีสุดท้ายเป็นภาคีที่สามารถส่งผลกระทบ ทั้งด้านสร้างสรรค์ และทำลายวิถีวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม หากขาดธรรมาภิบาลนั่นคือ ภาคีภาคธุรกิจเอกชน อย่างไรก็ตาม บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชน ถือเป็นภาคีต้นแบบของธุรกิจเพื่อสังคม ในการสร้างอุตสาหกรรมเกษตร ที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ และสร้างสำนึกที่มีต่อโลกและสิ่งแวดล้อม สามารถเชื่อมโยงธุรกิจ สู่เศรษฐกิจ รากฐานกับชุมชนอย่างเข้มแข็งและกลมกลืน
ความสำเร็จที่ผ่านมาและโครงการของบริษัทในอนาคต เป็นเครื่องยืนยันให้เห็นถึงความตั้งใจของผู้บริหาร ในอันที่จะพัฒนาและนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่บริษัท อีกทั้งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของบริษัท ในการเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ อุตสาหกรรมน้ำตาล จะไม่ได้หยุดอยู่ที่อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเพียงอย่างเดียว มันกำลังจะถูกเชื่อมโยงไปสู่อุตสาหกรรมพลังงาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากทั้งในปัจจุบันและอนาคต
และนี่คือ กระบวนการขับเคลื่อนเพื่อการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติ โดยผนึกความร่วมมือของคนทุกภาคส่วนในสังคม ตั้งแต่ชุมชนรากหญ้า จนถึงภาคธุรกิจระดับประเทศ และมีสถาบันทางวิชาการที่ต้องการจะปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อสร้างสัมมาชีพ ภายใต้การประสานความร่วมมือ ของภาคีภาคประชาสังคมและสื่อ โดยมีเป้าหมายสำคัญ ที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างยั่งยืนอยู่ดีมีสุขตลอดไป ถ้าสามารถที่จะเปลี่ยนไป ทำให้กลับเป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียง ไม่ต้องทั้งหมด แม้แต่ครึ่งก็ไม่ต้อง อาจจะสักหนึ่งส่วนสี่ ก็จะสามารถอยู่ได้การแก้ไขอาจจะต้องใช้เวลาไม่ใช่ง่ายๆ โดยมากคนก็ใจร้อนเพราะเดือดร้อน พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตตาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต